บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเยตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ เทวเม ภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเสวิตพาโยจายัง กาเมสุกาสุมะสุขาลิกานุโยโค อิโนคัมโม โพถุชนิโกอรณิโย อนัตถสันหิโต โยจายัง อัตตกิละมะถานุโยโค ทุกโข อริอนะริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปุคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณยัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา เอ อปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะ ละภติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะ ปัจจุปาทานักขัตถาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเว สุขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิกา นันทิลาคะสหคตา ตัตระตัตรา วินันทินีเสยยะถีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัส สายาวะ โยตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสวิราคะนิโรโธ จาโค ปาตินิสสักโค มุตติ อนาลโย อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อายะเมวะ อริโย อัตถังคิโกมัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพ อนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโก อุทปฏิอิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธ ทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิก ตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโก อุทปฏิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวะภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโก อุทปฏิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตัพ ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโก อุทปฏิยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติ ปริวัตตัง ทวาทสากาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวะหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาลเกสพามเกสัตตมณพรามณิยา ปชายะ เทสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อาถาหังภิกขเว สัทเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสัตตมณพรามณิยาปชายะ สะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนัง อุทาปาธิ อุอากุปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาติ นัตถิธานิปุนับ ปุนัพพะโวติ อิธัมมโวจะภควา อัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอมิสันมิ อมิสมิจจะ อิมิสมิจจะปนะ เวยากะนะ นัสสมิง พัญชมาเน อายัสสมโตโกนทัญญสะวิรชังวีตะมะลัง ธัมมจักขุง อุทาปาธิยังกิจจิ สมุทะ ยะธัมมังสัพพันตังนิโรธสัม นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตา ธัมมจักเกภุมมาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปภิวัตติยัง สัมมเนนวาพรามเนนวาเทวเนน เทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติภุมมา ภุมมานังเทวานังสตังสุตวา จาตุมหาราธิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราธิกานังเทวานังสัตตังสุตวา ตาวติงสาเทวะสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามัน ยามานังเทวานังสัตตังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานัง เทวานังสัตตังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรินิมมิตวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวะส วัตตีนังเทวา สัตตังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปภิวัตติยัง สมะเนนวาพรามเนนวาเทเวนะ วะมาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเชนะ เตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมะโลกาสัทโธ อัพภุคัคคัจฉิ อายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสักกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปมาโน จะโอทาโร โอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ ตติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อัสโขภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ ตวะโคโกณฑัญโญ อัญญา สิวะตะโก โกณฑัญโญติ อิติ หิทัง อายัสสมโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ เตวะนามัง อโหสีติ